สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Najung Travel นะครับ วันนี้ผมพาเดินทางมาที่สำนักแต่งนะครับ ทีมงานออฟโรด รั้นแงะนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาถามช่างเอ็มนะครับว่า พัฒนาอะไรไปมากนะครับ หลังจากที่ เมื่อไม่นานเข้าป่าไปหนึ่งป่านะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็คันแรกนะครับที่จะดูนะครับเป็นรถกับข้าวนะครับ หลังจากเที่ยวป่าล่าสุดไปนะครับ ต้องมาพัฒนาอะไรบ้างครับ ถามช่างเอ็มเลยครับ
อันดับแรกก็คือนี่
ครับ ตามมาดูเลยครับ
ชอบหลุด <laughs> ชอบหลุดนี่เลยต้องใส่รุ่นนี้มันแบนติดรถไปเลยนะ
เอาสุดยอดไปเลยนะครับ ตัวนี้โอ้โหครับ
เนี่ยตอนนี้ว่านี่ พับเก็บได้นะครับ
โอ้โห
<laughs>
คือของคู่ตัวหรือของอะไรก็พังมาหมดแล้ว
พังหมดขี้เกียจถอดเข้าถอดออกไง
เล่นแบบนี้เลยนะครับ
เลยหลุดเลย
ตัวต่อไปครับผม
ตัวต่อไปก็น่าจะเป็นนี่เลยยาง
ยางนะครับ
เห็นปะ
ยางนะครับ เป็นการวิจัยของช่างเอ็มนะครับ
แกะดอกใหม่
แกะดอกใหม่ไปเลยครับ
งัดออกหมดเลยครับดอก
ทั้งๆที่ยางดอกยังสูงอยู่นะฮะ
ดูต้องดูแนวนี้
ก็ นี่ เห็นไหมครับ แกะออกเลยนะครับ
แกะออกเลยชุดเลย
ไม่ต้องวิ่งถนนดำไม่ต้องวิ่งกันนะครับ
ตะกุย
ตะกุยในป่าอย่างเดียว
ครับ
บางคนคิดว่าโอ้โหเสียดายดอกนะครับ
เพราะว่าสังเกตแล้วไงตอนนี้เราขึ้นเขาอ่ะ
ช่างเอ็มบอกไม่ต้องเสียดาย
มันลื่นมากเลย
ครับ
มันไม่ก่อเลยรถแบบว่ารถดริฟต์อ่ะถึงมันสายไปสายมามันไม่ไหวไง ขึ้นเขาอ่ะเข้าป่าจริงเราก็เลย แกะดอกออกนะ
เป็นไงครับยางดีๆครับ
จะได้ตะกุย
ช่างเอ็มวิจัยนะครับต่อไปครับ ตัวพัฒนาต่อไปที่เพิ่มขึ้นมานะครับ
นี่ใส่โช้คเพิ่มอีก
ใส่โช้คเพิ่ม
ข้างหลัง
เดี๋ยวมาดูกันครับช่างเอ็มแนะนำหน่อยครับ เป็นโช้คอะไรเอ่ย
อันนี้เป็น Profender
Profender นะครับ ฝั่งละ2ต้นนะครับ
ฝั่งละสองต้นเลย
เป็น sub tank ด้วยใช่ไหมครับ
sub tank ปรับระดับได้แต่ระดับ
โอ้โหต้นนึงประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
โอ้น่าจะ10,000 กว่าบาทนะ
ครับเพื่อนๆดูนะครับ ดูคลิปเก่าๆดูนะครับ ว่าโช้คตัวเก่าเป็นแบบไหนนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ
เพิ่ม
เขาบอกช่างเอ็มบอกว่าไม่ทนขออนุญาตพูดคำหยาบนะครับ ไม่ทนตีนคนขับอะครับ <laughs> โอ้โหนะครับ ดูการนะครับ การติดตั้งนะครับ โอ้โหฝีมือช่างเอ็ม ใช้ได้เลยอ่ะช่างเอ็ม แข็งแรงมากนะดูแล้ว เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปครับ
อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนี่แล้วก็นี่ปรับ
ปรับให้มันต่ำลงใช่ไหมครับ
ใช่ตามลงคือเอากระบะออกแล้วทีนี้ก็ยกถังให้มันต่ำติดคัสซีไปเลย
นี่ครับ ถังก็เป็นถังน้ำแข็งถังกับข้าวเหมือนเดิมครับรถกับข้าวนะครับ
ไม่ ต้องมีอะไรไม่ต้องมีกระบะ
ไม่ต้องมีกระบะนะครับ
ไม่ต้องมีพื้นเรียกว่าพื้น
ครับ อย่างนี้ก็สะดวกต่อการทำความสะอาดนะครับ แล้วก็การ service นะครับ เพราะมันโล่งไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่
ถ่ายน้ำหนักไงเพราะว่าของเก่ามันกระบะมันพื้นมันอยู่สูงขนาดนี้ใช่ไหม
ใช่ไปขึ้น
แล้วน้ำหนักมันถ่ายเทเอียงทำให้รถเอียงเยอะไง เราก็เลยยกให้มันต่ำลงเข้าไว้
พอต่ำลงปุ๊บการขึ้นทางลาดชัน หรือลงลาดชันมันก็จะช่วยให้
เอียง รถไม่เอียงเยอะไง
ไม่โน้มถ่วงเยอะ
ใช่
ครับ
แล้วก็นี่ไฟสปอตไลท์อันใหม่
สปอตไลท์ตัวใหม่
จำเป็นมากเลยนะส่องหลังแต่ว่าไม่จำเป็นนะเนี่ย
ช่างเอ็มบอกว่าจำเป็นมากนะครับสำหรับไฟส่องหลัง
เพราะว่าเราขี่ตอนกลางคืนไงเราไม่มีไฟส่องด้านหลังไง
ครับ
เราก็พวกนี้สามารถส่องป้องกันเราเดินสะดุดตกหลุมตกเหวอะไรประมาณนี้ได้
ครับเห็นหัวหน้าเผ่าบอกว่าเปลี่ยนวินด้วยใช่ไหมครับ
มองเวลา เปลี่ยนวิน ก็นี่
ตัวนี้เป็น995 SP ไหม
SP 9.5
เดี๋ยวผมถามช่างนิดนึงช่างเอ็มนิดนึงปกติเนี่ยจะใช้8274ถูกต้องไหมครับ
2.4อ๋ออยู่ในรถคันสีส้ม
เพราะ สาเหตุเกิดจากอะไรครับถึงส่วนใหญ่จะ หันมาใช้
ตัวนี้มันน่าจะด้วยรอบมันช้ามันก็เลยสามารถทนได้ไงมันก็เลยทนมันอึดกว่า
9.5
ส่วน8274มันไวสำหรับเหมาะสำหรับรถที่น้ำหนักเบาๆแต่รถพวกนี้มันน้ำหนักมันเยอะ น้ำหนักมันเยอะเราเลยต้องหาที่แบบว่ามันสามารถลดรอบ
สรุปรถกับข้าวนี่ติด
ครับ
9.5 กี่ตัวครับ
สองตัวหน้าหลังเลยหน้า
หน้าหลังเลยโอ้โหเดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันครับช่างเอ็ม เดี๋ยวไปดูข้างหน้านะครับเขาวิธีการทำโลใหม่ เชือกใช้กี่มิลนะครับช่างเอ็ม
12 มิล
12 มิลโอ้โหเต็มโลเลยนะครับตัวนี้ก็ ทำใหม่ใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะว่าของเก่ามันจะติดเชือกไงเราก็ต้องออก
ใช่เพราะว่าเชือกมันรู้สึกว่าโหหลายเมตรเลยเนี่ยกี่เมตร
โอ้ไม่แน่ใจนะเพราะว่ามันยาวมากดูก็ดูดีโลปกติมันล้นมาเยอะมาก
เกิน40 เมตรแน่นอนนะครับ สรุปคันนี้นะครับก็วิน 9.5 XP 2 ตัวเลยหน้าหลังนะครับ
เพราะว่าผ่านมาแล้วมันไม่พังเลยไม่เคยพังเลยตัวนี้
จากที่ พอไม่พังปุ๊บเอา8274ลงเลย ซื้อของใหม่
<laughs>
มาใส่เลยทีนี้
เหมาะมากสำหรับรถที่น้ำหนักเยอะๆตัวเนี้ย
ครับ
เหมาะ
เป็นเทคนิคนะครับแล้วแต่เพื่อนๆนะครับที่ว่าแล้วแต่คนชอบนะครับว่าจะเป็น8274หรือ 9.5 นะครับแต่ทางทีมเรานะฮะได้ลองใช้แล้วนะครับสำหรับลดน้ำหนักประมาณนี้อะไรอย่างนี้ ก็ถูกใจใน 9.5 XP นะครับ
ครับ
ก็ถือว่ามันช้าแต่ว่ามันชัวร์ตามที่ช่างเองบอกนะครับหลายสนาม
ใช่มันอืดไงเพราะว่าบางที ทางเราเดินทางไกลมาก
คือทดลองใช้ ต่อไปครับเป็นรถอีส้มรั้นแงะนะครับ อีส้มรั้นแงะนะครับ
ตรงนี้ ตะขาบ
พัฒนาอะไรไปมั่งครับ
นี่ยาง
โอ้ยเปลี่ยนยางใหม่แจ๋วเลยครับ
ตะขาบโล้นไปหมดละ <laughs> ไม่จิกและลื่นจาก
ปกติอีส้มรั้นแงะนี่จะเป็นยางตะขา
ตะขาบแต่ว่าดอกมันหมดแล้วไงตะกุยจนดอกหมดแล้ว
บนะครับ ครับ มีพัฒนาการใหม่นะครับซื้อเส้นใหม่เลยแต่ผมสงสัยว่าแกะดอกอีกแล้วครับ
ใช่ดอก
ป้ายแดงเลยนะฮะยางป้ายแดงเลยนะครับพี่เพื่อนๆลองดูนะครับ
นั่นแหละ คือ
ยางป้ายแดงช่างเอ็มแกะซะหมดเลยครับ
เราไม่เน้นขี่ทางดำแล้วไงตอนนี้รถไม่ได้ขี่ทางดำแล้วไง
เป็นไงครับ
เน้นเข้าป่าแล้วดอกอย่างนี้ไปเลยทีเดียว
หมดเลยครับแกะหมดเลย4 ล้อ นะครับแล้วก็กระจกนะครับโอ้โหเป็นไงล่ะ
เหมือนกัน2 คันก็เหมือนกัน
อันนี้ง่ายต่อการ service นะครับ ง่ายๆเลย ถ้าเกิดเจอป่าครับนี่ไงครับ เจอกิ่งไม้ง่าย ๆ เลยครับ
ไม่ต้องมัวมาถอด
ถ้าเกิดมันพังแล้วก็เปลี่ยนก้านใหม่ลงใหม่ง่ายๆ โอ้ช่างเอ็มนี่สุดยอดครับ สำหรับคันนี้ก็มีอะไรเพิ่มขึ้นอีกครับ
ก็
สปอตไลท์ไหม
สปอตไลท์เหรอ
สปอตไลท์ก็มีนะให้ดูแล้ว
มีอยู่แล้วไง
นี่ครับ
มีสปอตไลท์
หลังจากใช้ไฟมาหลายอย่างนะครับ ช่างเอ็มบอกว่าใช้เนี่ยดีสุด ตามความคิดเขานะครับ เพื่อนๆ แล้วแต่คนชอบ แต่ผมดูแล้วนะลักษณะติดอย่างเงี้ยมันก็ดี ข้อดีของมันคือ service ง่าย เกี่ยวกิ่งไม้ได้น้อย ไปทิ่ม กิ่งไม้ก็ไม่ค่อยเสียหายเหมือนตัวสปอตที่เป็นบาร์ยาวๆนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ เป็นเทคนิคนะครับ แล้วรุ่นนี้ก็มีทั้ง ไฟตัดหมอกด้วย แล้วก็ไฟ เขาเรียกไฟสีขาวๆด้วยนะครับ แล้วก็
อันนี้ก็
คันนี้ก็ข้างหน้าอีส้มก็จะเป็น
นี่เป็น
8274 อยู่
เหมือนเดิมเนี่ยเพราะว่าเรามันพังบ่อย
เหมือนเดิมอยู่ เนี่ยครับ
<laughs> เราก็พยายามแก้ไขไปเรื่อยๆอะ
ครับแก้ไขจนไม่ไหวแล้วช่างเอ็มก็คงจะรื้อออกครับ
ใช่ไม่
เหมือนคันรถกับข้าว
ไหวแล้วโอเคแล้วตอนนี้จบแล้วแก้ไขจบแล้ว
จบแล้ว ข้างหลังของอีส้มนี่ก็เป็น 9.4 XP นะครับ ก็สรุปว่าเปลี่ยนไป 2คันนี่เปลี่ยน 3 ตัว
เอา ง่ายถ้าเกิดตัวนี้พังก็เอาตัวข้างหลังมาใส่แทน
เป็น 9.5 XP นะครับ
ครับ
แต่ตัวนี้
นี่ เทคนิคตัวนี้สำคัญเลยน็อตใส่น็อตร้อยไปเลยเห็นไหมเพื่อนๆดู
นำเสนอหน่อยครับ
น็อตร้อยนี่ทั้งหมดเลยเพราะว่าถ้าเกิดคนที่เขาเคยใช้จะรู้ว่ามันชอบปีนล็อกชอบแตกออก ทำให้ roller มันแตก
แนะนำเพื่อนๆได้เลยนะครับตัวนี้นะครับน็อตตัวนี้นะครับ
ก็เลยเนี่ยใช้น็อตนี่เลย
นี่นะครับ
นี่นะ
ปกติมันจะเป็นปิ้น
ใช่
ไปชนหินชนกิ่งไม้
ไม่ใช่มันคือมันเบียดมันแรงล็อกรับแรง
หรือ
ของเบียดของสลิงไม่ไหวไง
แล้วก็
มันเกิดดีดออก
มันก็ดีดออกหลุดออก
ใช่ปิ้น
นะครับสำหรับเพื่อนที่ดึงวินหนักๆนะครับ โอกาสหลุดมีเยอะเลย
ใช่
ทีนี้ดัดแปลงใส่น็อตนี้เลยนะครับ
เอาน็อตมาร้อยใส่ได้เลยนี่นะ
ร้อยนี่ครับ เต็มเลยครับน็อต คืออันไหนแก้ได้ ก็แก้กันนะครับ
นี่มีของเก่าให้ดูนี่
สำหรับ มาดูกัน
เก่า <laughs> หลุดกระเด็นนะแรงรับแรงสลิงไม่ไหวเนี่ยพังหมดเลยนะ
นี่นะครับ ชัดเจนนะไหมเพื่อนเพื่อน
เนี่ย
นี่คือเดิมๆของเขา
เดิมๆนะมันปิ้นจะหลุด
เห็นไหมครับ
ปิ้นหลุดง่าย
มันไม่มีหัวน็อตที่จะล็อกได้ง่ายๆ มันเป็นแค่ปิ้นนะครับ
เนี่ย
นี่ครับมันเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับทีมเรานะครับเพื่อนๆที่เอาไปใช้ได้นะครับ
แก้ไขกันไป
เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ไปใช้ได้ช่างเอ็มบอกนะครับ ถ้าเกิดเราไม่วินหนักเราก็ใช้เดิมๆก็ได้ แต่ถ้าเราต้องการความทนนะครับ ก็ลองทำดูนะครับ เนี่ยครับยึด เปลี่ยนน็อตใหม่
พอเวลาเข้าป่าปุ๊บมันหาอะไรไม่ได้แล้วไง เราก็ต้องแก้ไขตอนนี้ไปเลย
ครับ เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับ อาจเอาไปช่วยแก้ไขของตัวเองนะครับ เพื่อให้มันคงทนขึ้น นะครับ สำหรับน็อตก็ไม่กี่บาทนะครับ
ต้องเลย
ถ้าเกิดปิ้นมันหลุดไปเนี่ยเหมือนไอ้ตัวที่ให้ดูเมื่อกี้นะรับรองครับในป่าดึงลำบากแน่นอนเชือกถ้าเกิดยังฝืนดึงก็เชือกโอกาสขาด
ต้องขาดเลย
สูงสลิงขาดสูงครับ ลดความเสี่ยงนะครับ แต่ผมชอบใจอันนี้มากเลยยางใหม่กิ๊บป้ายแดงเลยนะครับเนี่ย แกะดอกซะ สุดยอดเลย นี่แหละครับ รั้นแงะครับ รั้นจริงๆ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ก็มีคลิปให้ชมนะครับสำหรับ2คันนี้ส่วนคาริเบียนนะครับ ยังจอดอยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยถ่ายอีกคันหนึ่งเพราะว่ารอ2คันนี้เสร็จก่อนนะครับ เนี่ยครับวิน 9.5 เนี่ยช่างเอ็มไล่เปลี่ยนหมดเลยนะครับ นี่เนี่ยฮะพอดี
อันนี้เนี่ยถ้าเกิดข้างหน้าพังก็สามารถเอาตัวนี้ไปใส่ข้างหน้าแทนได้เลย
ครับผม สุดยอดครับ ส่วนช่วงล่างก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับคันส้ม รั้นแงะ ก็จะมีเปลี่ยนแปลง ของรถกับข้าวนะครับ ช่วงล่างก็คือใส่โช้ค เพิ่มนะครับ เปลี่ยนตัวใหม่เพิ่มแล้วก็ สเต็ปยาง ลืมอีกอย่างหนึ่งช่างเอ็ม แม็กตัวนี้ เดี๋ยว
แม็ก
เพื่อนก็คอยดูแล้วกันว่าทนไม่ทนยังไงนะครับสำหรับป่าหน้า
คอสมิกนี่
คอสมิกแท้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันในป่านะครับ ว่าจะทนไม่ทน แต่มันเบานะฮะยี่ห้อนี้ช่างเอ็มบอกเบา
เบาน้ำหนักเบา
น้ำหนักเบา แต่เราไม่รู้ว่าในป่าจะเป็นยังไงนะครับ
เพราะว่า ที่ถอดออกเอาเหล็กออกเพราะว่าของเหล็กมันน้ำหนักมันเยอะต้องตอนนี้คือต้องการไล่เบาขึ้นก็เลยใส่ล้อแม็ก
ครับ เป็นเหตุผลที่ดีนะครับ แต่ก็มาดูในป่ากันอีกทีหนึ่ง ว่าจะไหวตีนคนขับหรือเปล่า
อันนี้ทางผู้ผลิตเขาการันตีว่าอึดทน
ตอนนี้นี่คันรถกับข้าวนี่ ตีนคนขับนี่เปลี่ยนใช่ไหม
เปลี่ยนแล้ว
ป่าที่ไร <laughs> เป็นช่างเอ็มเองนะฮะ ส่วนคุณวินัยนะครับกลับมาขับคันส้มนะครับ ส้มรั้นแงะคันนี้นะครับ ส่วนช่างเอ็มนะครับ มา ขับคันนี้แล้ว ป่าที่แล้วรู้สึกเห็นว่ากระจกแตกด้วยไหม
แตกหมดเลย
เดี๋ยวเร็วๆนี้จะได้ชมคลิปนะครับกำลังตัดต่ออยู่นะครับ รถคันนี้นะครับได้นอนนะครับ แต่มีภาพบางส่วนที่ให้ดูแล้วนะครับพี่เพื่อนๆลองเข้าไปดูนะครับ ในเพจรั้นแงะก็ได้นะครับออฟโรดนะครับ 4x4 เพจออฟโรดนะครับ รั้นแงะนะครับ 4x4 กระจกหน้าใช่ไหม
นี่เปลี่ยนใหม่เลยเปลี่ยนใหม่เลยนี่ไงใหม่เลย
คันนี้ผมมีความรู้สึกว่าเปลี่ยนกระจกไปเกือบกี่บานแล้วครับ
โอ้4 บานแล้วครับ
4 บานแล้วนะฮะ นี่เป็นฝีมือของช่างเอ็มนะครับทริปที่แล้ว นี่เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ ดึงตัวถังเองอะไรเอง นะครับ ชอบใจกระจกมองข้างนี่แหละครับ มันน่าจะดีมากเลยนะเนี่ย คือ service ง่ายอยู่สบายเลยเนี่ย หลุดก็เปลี่ยนใหม่ง่ายๆน็อตตัวเดียว ส่วนในตัวเนี้ยโอกาสหลุดไม่มีแล้วครับ rivet ยิง นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะเป็นเท่านี้ของการพัฒนาการของรถกับข้าวกับอีส้มรั้นแงะนะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมคันอื่นนะครับ ถ้ามีโอกาสจะได้ไปถ่ายทำต่อสำหรับหนึ่งในทีมหลาย ๆ คันนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดก็เลยนะครับ รอให้มันซาซาก็จะไปถ่ายให้ชมนะครับ ส่วนของพี่ต้นนะครับพี่ต้นรั้นแงะเริ่มทำอีกคันแล้วเป็นรถอะไรนะช่างเอ็ม ที่เขา
ไมตี้
ไมตี้อีกคันหนึ่งเขาทำเพิ่มขึ้นอีกคันนะครับ
ครับไปช่วยกันส่วนสัมภาระ
สเต็ปน่าจะคล้ายๆกับ รถกระสือป่ะ
ประมาณคันนี้แหละ
ประมาณเหมือนรถกับข้าวแน่นอนนะครับ เป็นไมตี้ตัวไหนไม่รู้ ตัวเก่าอะ
ไมตี้
ช้าง
ตัวแรก
ตัวแรกๆเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่างๆนะครับ สเต็ปตัวนั้นจะใส่คานเพชรด้วยนะครับ คันนั้นนะครับ ของพี่ต้นอีกคันเป็นคันที่2นะครับ ที่เขาทำขึ้น คันแรกเขาก็ใช้ทุกป่าอยู่ก็คือเป็นดีพอดีที่เราเห็นกันนะครับ เดี๋ยวคันที่2จะพาไปชมกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สาระดีๆ ก็นำไปใช้นะครับ ส่วนอันไหนที่ไม่เหมาะสมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ไว้เป็นแนวทางนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ